ยาอายุค่ะ วันนี้มาประกวดร้องเพลงค่ะ
ขอฟังเลยดีกว่า
มันทรมานในหัวเอ่ยหัวใจ เก็บกดเพียงไหน ใครหนอ ใครจะมา เห็น ความรักครั้งแรก แอบเสกสุขใจซ่อนเร้น บอกยาก อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ฉันขอบอกว่าเธอยัง ไม่พอ
หนูร้องเพี้ยนเหรอคะ
ยังกล้าถามอีกเหรอ
พูดคำว่าแน่ดิ
แน่
พูดได้นะ
ดูฉันเป็นตัวอย่าง
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอ มัน
แน่หรือ
แน่หรือ แน่หรือ แน่หรือ
แน่หรือ
เอาเสียงจริงเลยอาจารย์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 
ฟาดกันได้นะ แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อ่ะทำให้ดูก็ได้
หยุดก่อน นี่เธอเป็นใครเนี่ย
ฉันชื่อกะลาบูน ทำไมแม่ชื่อตั้งกระบูนที่บ้านยุงเยอะเอาไปเลยยุง เด็กหญิงคนนั้น จะง้อยเงา ในมือของเขาดมทินเนอร์เด็กชายคนนั้นจึงซึมเศร้าทั้งเธอและเขาดมทินเนอร์ฉันผ่านไปพบไปสบเจอได้ร้องบอกเธออันตราย
อยากให้พี่เบน ร้องเพลงที่แบบว่ามีกรี๊ดแก้งกวางแฮปปี้
นี่รู้จักเพลงนี้ไหม
มาร้องวันนี้สะใจไหม
ค่ะ
เต็มแล้วนะ
เต็ม
มาฟังคำตัดสินกันครับ ผ่านครับ ผ่านครับ
ผ่านเลยค่ะ
เขาบอกผ่าน เนี่ยไม่ผ่าน
และนี่คือการกลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ Thailand Got Talent ดูมอกับเรโซน่า
กล้าได้อีกทำได้อีก
เก็บตก แล้วค่ะ
เป็นแม่บ้าน เฮ็ดงานที่นี่มา14 ปีแล้ว คิดฮอดบ้านเลยเลย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริต เงินเดือน3,500 8 ปีที่แล้ว ตอนนี้ ทำดีขยัน ก็ได้3,500อุ้ย แม่โทรมา เพีย แม่บอ เบ้าอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือน15,000จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบ่แม่ ผู้ชายกับมามักหลาย เรียกตัวไหนแม่ เล่นไปเลยแม่ ซ้ำอยู่เลยแม่ บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย จะทำอะไรอยากให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นเมียผอ มุดตาก็มุดตาเจอมุดดินตายทีไปเลย
มองมองไปต้องสะดุดลูกกะตา9 นาฬิกาองศาพอดีพอดี เป็นพระเอกช่องไหนล่ะคนนี้ จ้องกี่ทีดูดีทุกลีลา มองตรงไปดูไกลๆยังน่ารัก อยากจะตักเปอารักได้บ่นา มองข้างซ้ายใจนะเดชบ่แต่กา มองทางขวามาริโอโอไมกอดอัปปะทาโกโต โอ้โหขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดเลยอื้อหือใจก่ออายคือเทพบุตรแต่กา อปาโทโทโท โอ้โหก็น่าควงไผ่มา เสียอารมณ์คงใจบ่จ้องตาไอ้ควงแฟนมามาทำใจอี้มันได้จะใด มองไปต้องสะดุดลูกกะตา9 นาฬิกาองศาพอดีพอดี เป็นพระเอกช่องไหนล่ะคนนี้ จ้องกี่ทีดูดีทุกลีลา มองบอลตอนบอยปกรณ์ก็ยังคล้ายหรือจะใช่มากปารินกันแน่นา มองข้างหลังเคนภูมิบ่แต่กา มองลีลาพี่โป๊ปโอ้ my god อปะโทโทโท โอ้โหขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดเลยอื้อหือใจก่ออายคือเทพบุตรแต่กาอปะโทโทโท โอ้โหก็น่าควงไผ่มา เสียอารมณ์คงใจบ่จ้องตาไอ้ควงแฟนมามาทำใจอี้มันได้จะใด มาทำจะอีจะอีบ่ดีนะจ๊ะ โหก็น่าว่าทำอีน้องเสียใจ มีแฟนเสียแล้วหูก็มันเสียดายใจเย็นจะได้กับใจน้องนะอปะโทโทโท โอ้โหขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดเลยอื้อหือใจก่ออายคือเทพบุตรแต่กาอปะโทโทโท โอ้โหก็น่าควงไผ่มา เสียอารมณ์คงใจบ่จ้องตาไอ้ควงแฟนมามาทำใจอี้มันได้จะใจอปะโทโทโท โอ้โหขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดเลยอื้อหือใจก่ออายคือเทพบุตรแต่กาอปะโทโทโท โอ้โหก็น่าควงไผ่มา เสียอารมณ์คงใจบ่จ้องตาไอ้ควงแฟนมามาทำใจอี้มันได้จะใด